แต่ว่าติดตามสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในภาคใต้กันก่อนนะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่ใช่แค่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วนะครับเพราะว่าบางเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาด้วยนะครับล่าสุดครับเครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ก็ออกมาแถลงการประณามการโจมตีทั้งเรื่องของพลเรือนเด็กนะครับแล้วก็ผู้นำทางด้านศาสนาครับขณะที่เจ้าอาวาสวัดที่ทางสามเณรแล้วก็พระเนี่ยถูกก่อเหตุนะครับกราดยิงก็ออกมาระบุนะครับบอกว่าจะไม่กระทบต่อความรู้สึกระหว่างคนไทยพุทธกับชาวไทยมุสลิมในพื้นที่นะครับขณะเดียวกันครับช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ที่ปัตตานีมีอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ขณะที่กำลังขับรถนะครับไปเตรียมงานจังหวัดเคลื่อนที่ไปดูภาพจากวงจรปิดกันครับ มุมขวานะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นรถเจ้าหน้าที่เนี่ยครับขับมาปุ๊บ แล้วก็มีระเบิดเกิดขึ้นทันทีนะครับเป็นช่วงจังหวะที่รถของเจ้าหน้าที่ขับผ่านมาพอดีเลยนะครับ เป็นภาพวงจรปิดครับบันทึกภาพเหตุลอบวางระเบิดรถของเจ้าหน้าที่อส บนถนนสาย สี่ศูนย์เก้าสอง สะพานปากูหมู่ที่ห้าตำบลน้ำดำอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ หลังจากที่เกิดเหตุก็มีคนเนี่ยบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้ เจ้าหน้าที่มีการปิดกั้นพื้นที่เกิดเหตุทันทีครับเพื่อไม่ให้ประชาชนและผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่เพื่อความปลอดภัย จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุคุณผู้ชมลองดูจากภาพมุมสูงพบว่าผู้ก่อเหตุมีการลอบวางระเบิดไว้ใต้ดินอยู่ริมถนนครับพบหลุมระเบิดกว้างประมาณสามเมตรลึกประมาณสามสิบเซนติเมตรในที่เกิดเหตุไปพบรถยนต์หุ้มเกราะของเจ้าหน้าที่ได้รับความเสียหายบริเวณกระจกหน้ารถ จากการสอบสวนก็ทราบว่าขณะที่รถยนต์หุ้มเกราะของเจ้าหน้าที่อสอำเภอทุ่งยางแดงซึ่งในรถมีเจ้าหน้าที่อยู่เจ็ดนายกำลังเดินทางกลับหลังจากที่ไปรับถุงยางชีพที่ศาลากลางจังหวัดปัตตานีเพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในจังหวัดเคลื่อนที่ที่จะจัดขึ้นภายในอบต.ปากูอำเภอทุ่งยางแดงซึ่งจริงๆจะจัดวันนี้ครับพอรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุผู้ก่อเหตุกดชนวนระเบิดทันทีซึ่งยังนับว่าดีที่รถยนต์ของเจ้าหน้าที่ขับเลยจุดระเบิดก่อนที่ระเบิดจะเกิดขึ้น ก็ไม่กี่วินาทีด้วยนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งเจ็ดนายปลอดภัยมีอาการหูอื้อและแน่นหน้าอกครับ ส่วนสาเหตุก็เชื่อว่าคงจะเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ที่หวังต้องการจะทำร้ายเจ้าหน้าที่ครับเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้ครับ ขณะที่บรรยากาศภายในวัดเกาะอภินิหารตำบลเปียนอำเภอสะบ้าย้อยที่จังหวัดสงขลาปรากฏว่ามีทหารรักษาความปลอดภัยเข้มงวดทีเดียวครับหลังจากที่เกิดเหตุกราดยิงรถรับส่งพระและสามเณรที่กำลังไปบิณฑบาตทำให้สามเณรมรณภาพหนึ่งรูปและบาดเจ็บหนึ่งรูป ภายในวัดก็มีพระสงฆ์สิบรูปนะครับมีภิกษุณีก็ยังคงปฏิบัติศาสนกิจเช่นเดิม ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าวัดนี้เคยเป็นวัดเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างเนื่องจากอยู่ห่างไกลจากชุมชนก่อนที่จะถูกบูรณะขึ้นใหม่ห้าปีก่อนนี่เองครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้พระไม่สามารถไปบิณฑบาตได้ก็ทำให้ทางญาติโยมต้องนำอาหารมาถวายครับ ส่วนเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่อยากจะให้มองว่าเป็นความขัดแย้งของคนต่างความเชื่อเพราะทั้งพระสงฆ์และสามเณรรวมทั้งผู้นำศาสนาอิสลามล้วนตกเป็นเป้าหมายความรุนแรงทั้งสิ้นครับ
แต่คนมัน มาทั่วไง พอรู้ว่ามีพระมาฟื้นฟูตรงนี้ เพราะเขาศรัทธามาตั้งแต่เดิม อิสลามก็ยังยังศรัทธาตรงนี้มาก อ่า อิสลามในพื้นที่นะเคารพ อ่าเคารพกับวัดนี้มาก อืมแต่ว่าเหตุที่เกิดอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน อ่า
ขณะที่สมาคมเพื่อสันติภาพและการพัฒนาและเครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ได้ออกแถลงการประณามการโจมตีผู้นำศาสนาพลเรือนและเด็กครับ โดยระบุว่าเหตุการณ์โจมตีพลเรือนนอกจากทำลายชีวิตผู้บริสุทธิ์แล้ว ยังเป็นการล่วงละเมิดต่อหลักการพื้นฐานของสังคมและศาสนาและเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งในสิทธิในชีวิตและความปลอดภัยและบั่นทอนเสรีภาพในการนับถือศาสนาพร้อมกับเสนอไปยังรัฐบาลให้มีการเร่งกระบวนการพูดคุยสันติสุขโดยเร็ว
รัฐบาลไทยเนี่ยก็ควรจะมีการตั้งคณะพูดคุยหน่อย ไปคุยกันก่อนนะครับไปคุยกันก่อนอย่างน้อยๆก็ให้ลดเหตุรุนแรงก่อนให้ลดเหตุที่เกิดกับที่เกิดกับพลเรือนนะครับแล้วอย่างอื่นก็ค่อยค่อยดำเนินกันไปการพูดคุยเนี่ยมันควรที่จะมีต่อนะครับ เรากำลังมองว่าสิ่งที่รัฐบาลปัจจุบันกำลังกำลังดำเนินงานอยู่เนี่ย ในเรื่องของการพูดคุยเนี่ยยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนและแน่นอน มันเหมือนกับว่ากำลังเอาประชาชนเนี่ยเป็นตัวประกันมากกว่า
ด้านพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่ระบุว่าเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นเพราะกลุ่มก่อเหตุหวังผลในการต่อรองต่อกระบวนการพูดคุยครับทั้งที่การพูดคุยสันติสุขก็ควรจะเป็นไปตามกระบวนการอย่างสงบและไม่ควรใช้ชีวิตของผู้บริสุทธิ์หรือกลุ่มเปราะบางเป็นเครื่องต่อรองในการเจรจาเพราะจะยิ่งขัดขวางโอกาสในการสร้างสันติสุขครับ